ผู้มีตน ฝึกดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งซึ่งได้ยากนี่เป็นพุทธศาสนสุภาษิต คือพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่า ตามที่อ่านคอมเมนต์ของบางท่านมาเนี่ยนะ บอกว่า กระผมหรือดิฉันเนี่ยได้ปฏิบัติมาตั้งนานแล้ว แล้วก็เคยได้ผล ตุดลัวตัวหลุดตัวลอยเห็นแสงสว่างเห็นโน่นเห็นนี่ ได้ผลบ้างแหละแต่ทิ้งไป ก็เลยตอนหลังนี่ก็หายไปหมดเลย ต้องมาเริ่มต้นใหม่ อันนี้พระพุทธเจ้าเราได้สั่งสอนภาษิตบทนี้ไว้เนี่ย จากประสบการณ์เนี่ยนะ ก็คือว่าการฝึกตนเนี่ยต้องทำพยายามทำตั้งข้อวัดของตัวเองให้สม่ำเสมอเพราะมันสำคัญกายหยาบก็สำคัญ จะเป็นปุถุชนหรือจนกระทั่งถึงเป็นพระอรหันต์ก็ต้องฝึกตน นะไม่ใช่ว่าสำเร็จไปแล้วแล้วก็จะเลิกฝึกก็คือเรียกว่าปฏิบัตินะก็คือต้องทำที่กายหยาบด้วย นะกายหยาบก็ยังทำข้อวัดอะไรต่อมีอะไรเป็นสม่ำเสมอ นะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นแหล่ง ที่ผลิตพลังงานได้ดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องฝึกตน อย่างเช่นข้าพเจ้าเนี่ยฝึก ยังทำวัดเช้าทำวัดเย็นอยู่เป็นปกตินะ อย่างบางวันไม่มีเวลาเนี่ย นะว่างมันฉุกละหุกจริงๆมันมีภาระอย่างอื่นเข้ามาแทรก โดยฉับพลันเนี่ยบางทีทำวัดเนี่ยนั่งไปในรถเนี่ยก็นั่งนึกในใจ นะสวดมนต์ทำวัดอยู่ในใจ นะสงบสงบนิ่งๆ ก็ต้องทำ นะถ้าเรามัวจะมาทำก่อนนอนหรือว่าตอนเย็นๆทำแล้วตอนเช้าตื่นขึ้นมาทำแล้วบางทีมันก็ อันนั้นเราก็ทำเป็นปกติแหละ เพราะนั้นในการฝึกตนนี่สำคัญ